วันนี้เราจะมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกันนะครับ กับน้ำมันเกียร์หน้าและน้ำมันเกียร์หลังนะครับของ Polaris Sportsman 800 นะฮะ EFI นะครับ ตัวนี้ระยะการสวิตช์ของเขาจะอยู่ที่ 50 ชั่วโมงนะฮะจะมีการล็อกไว้เวลานะครับประมาณ 50 ชั่วโมงจะเปลี่ยนถ่าย 1 ครั้งนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกัน ครับมาดูน้ำมันกันนะครับ น้ำมันก็จะค่อนข้างดำแล้วก็นะครับ หัวน็อตนะฮะจะเป็นหัวน็อตแบบหกเหลี่ยมนะฮะมาดู oil filter ทั้ง 2 ตัวกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น original นะครับ original เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ เราจะดูได้ว่า เขา ใส่มาแบบไหนหรือใช้แบบรัดนะฮะพอแบบรัดเนี่ยปัญหาคือว่าจะทำให้ ฟิลเตอร์นะครับ บุบนะฮะหรือเสียหายได้นะครับ โดยหลักนะฮะ ควรใช้เครื่องมือพิเศษของเขาเองนะฮะ บล็อกของเขาเองเนี่ย มันจะถอดง่ายนะครับ แต่ถ้าเราไปใช้ พวกโซ่นะฮะหรืออื่นๆมาในการขันเข้าไปในตัวนี้นะครับ ในตัวเมาส์เขาเนี่ยครับมันจะมีปัญหาคือบุบนะฮะและเสียหายได้ และทำให้ กรองทำงานได้ไม่เต็มที่นะครับ แล้วเวลาออกก็จะค่อนข้างยากนี่เป็นการเค้นเข้าไปนะฮะโดยหลักนะครับ โอเค กรอง original ก็จะเป็นเบอร์นี้นะครับของ Polaris Sportsman 800 นะครับ จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ ท่านใดนะครับที่กำลังจะสวิตช์หรือเปลี่ยนนะฮะ แนะนำให้ใช้กรองของแท้นะฮะอย่าใช้ของเทียบนะครับ อย่าใช้ของเทียบนะฮะเพราะว่าประสิทธิภาพเขาแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงอยู่แล้วนะครับรูตรงนี้ก็แตกต่างกันนะครับ นะฮะแล้วก็ความละเอียดของการกรองก็แตกต่างกันเช่นกันนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ท่านใดที่จะทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันนะฮะใช้ของแท้ดีที่สุดครับ เดี๋ยวมาดูน้ำมันนะครับที่เราจะใช้กันเราจะใช้เป็นตัว AMSOIL นะครับ Matrix นะฮะตัวนี้จะเป็นตัวพิเศษนะครับ เทียบกับตัวถูกนะฮะตัวนี้จะได้ตัวถูก 450 บาทนะครับ ถามว่าใช้ได้ไหมก็ตัวนี้ก็ synthetic แท้เช่นกันของอเมริกาเช่นกันแต่ตัวนี้ทำมาสำหรับนะครับ รอบจัดรอบสูงนะครับ แล้วก็ ทน อุณหภูมิความร้อนค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ มีสารเคลือบพิเศษเข้ามาด้วยนะครับ มันเหมาะสำหรับ รถที่ มีความร้อนสูงๆเช่นพวก Polaris พวกนี้ฮะเวลาวิ่งไปจะร้อนขานะครับ แล้วก็เครื่องจะมีอุณหภูมิค่อนข้างร้อนมากนะครับ การใช้น้ำมันนี่สำคัญที่สุดนะครับ ตัวนี้นะครับถ้าเราใช้น้ำมันดีก็ระยะการเปลี่ยนถ่ายก็นานขึ้น แต่ถ้าเราใช้ตัวน้ำมันถูกกว่านะครับ การเปลี่ยนถ่ายก็จะต้องเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะทำการใส่กรองนะหรือ oil filter ตัวนี้เข้าไปนะฮะเราต้อง ทาน้ำมันบางๆ เพื่อเวลาใส่เข้าไปเพื่อจะไม่บีบเบียดกันนะฮะเวลาใส่เข้าไปมันจะลื่นนะครับ แล้วก็จะกระชับนะครับ โอเคครับ สีน้ำมันกันนะฮะสีน้ำมันแบบนี้อันตรายกับสำหรับเครื่องยนต์นะครับ ดูความขุ่นนะฮะดูความขุ่นนะฮะ และความข้นตัวนี้ถ้าไม่ได้เปลี่ยนอีกสักพักนะฮะ ปัญหาใหญ่คือว่าพวก oil หรืออะไรต่างๆเนี่ยมันจะอุดตันได้นะครับ สีน้ำมันควรจะใสกว่านี้นะครับ อันนี้ถือว่าข้นและขุ่นมากๆนะครับ ถือว่าใช้ไม่ได้นะครับ ข้างนอกเราก็จะเห็นความขุ่นของเขานะครับ ว่ามันขุ่นขนาดไหนนะฮะ สีแบบนี้ใช้ไม่ได้เลยนะครับ เนี่ยเป็นสีโคลนนะครับ ไม่มีความใสเลยนะครับ ครับเมื่อเราทำการเติมน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วสตาร์ทเพื่อให้น้ำมันวิ่งเข้าระบบเสร็จแล้วนะครับ เราต้องมาเช็คระดับน้ำมันนะฮะโดยการนะฮะดึงนะฮะตัวเช็คออกมา ขีดจะอยู่ตรงขีดที่2นะฮะเลยได้นิดหน่อยนะครับขีดที่2นะครับ อยู่ขีดที่2จุดที่2นะฮะ ด้านบนนะฮะเดี๋ยวจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ จะอยู่จุดบนสุดนะฮะอาจจะเลยได้นิดหน่อยนะครับ ตัวนี้ต้องเช็คทุกครั้งนะครับ ไม่ได้เลยนะครับ บางทีมีขาดมีเกินเพราะเราเปลี่ยน oil filter ไปด้วยนะครับ พอมาเช็คเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็มาดูน้ำมันเกียร์กันนะครับ น้ำมันเกียร์หลังของPolaris 800นะฮะจะอยู่ ห้องด้านหลังจะเป็นเกียร์ลูกเดียวนะครับ จะอยู่ด้านนี้ ตัวน็อตเดนจะอยู่อีกข้างหนึ่งนะฮะเดี๋ยวดูน็อตเดนกัน นะฮะ มาดูน็อตเดนน้ำมันกันนะครับน็อตเดนน้ำมันก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่เลยนะครับ ทางนี้นะฮะจะเป็นการปล่อย น้ำมันที่ เสียออกนะครับ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็น ฝั่งเติมนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูกัน ครับน้ำมันเกียร์นะครับ ด้านหลังนะฮะจะเป็นเกียร์ลักษณะออโต้นะครับออโต้นะครับ ตัวนี้เราต้องมาตวงนะครับแล้วค่อยๆอัดเข้าไปโดย syringe ตัวนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ครับหลักการเติมนะครับของตัวนี้นะครับ เกียร์หลังนะฮะเกียร์หลังเราจะใช้สายยางนะฮะวัดระดับน้ำนะครับ เราต่อสลิงนะฮะที่350ซีซีนะฮะกระบอกใหญ่นะครับ ตัวนี้จะทำให้เราเติมง่ายนะครับ แล้วไม่ล้นนะฮะไม่มีปัญหานะครับ อันนี้เกียร์หลังนะครับ ครับห้องเกียร์หลังนะครับ ก็ จะล้นนะฮะเมื่อเขาเต็มแล้วนะครับ ถ้าเต็มแล้วจะมีสัญญาณว่า น้ำมันจะล้นออกจากปากนะครับ ตรงนี้เราจะรู้ได้เลยว่าเต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูเกียร์หน้ากันครับ สภาพน้ำมันเกียร์หน้าของ Polaris Sportsman 800 นะครับ มีนิดเดียวนะครับ อันนี้ไม่ใช่นิดเดียวนะครับ นี่คือน้ำมันแห้งนะครับ แบบไม่มีน้ำมันเลยก็ว่าได้นะครับ ตัวนี้อันตรายนะครับ เกียร์เปอร์เซ็นต์เกียร์พังเกียร์สึกมีค่อนข้างสูงนะครับ อ่ะโอเคครับ เกียร์หน้านะครับ ก็ทำเหมือนเดิมนะฮะแต่น้ำมันตัวนี้จะเป็นสี ใสๆแล้วนะครับ รูน้ำมันเกียร์จะอยู่ด้านนี้นะครับ เราก็อัดเข้าไปเหมือนเดิมต้องล้นนะครับ ถ้าล้นถือว่าใช้ได้นะครับ โอเคครับ ถ้าล้นถือว่าเต็มแล้วนะครับ ตัวนี้เราต้องเติมให้จนกว่าเขาจะล้นเลยนะครับ ถึงจะจบนะฮะ ถึงก็หยดแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยฮะ ต้องหยดแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยต้องมีไหลแบบนี้ถือว่าเต็มจริงนะครับ แต่ถ้า เป็นลักษณะแบบว่า ยังเติมได้อีกนี่ไม่เต็มนะครับ โอเคครับ